เจริญสุขญาติโยม วันนี้ก็ ใกล้สงกรานต์เข้ามาแล้ว ถือว่า ใกล้ปีใหม่ไทย นั่นแหละ ขอให้ ชาวโลกทั้งมวล มีความสุข ความเจริญ แล้วก็ มีความผาสุก จะได้เบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลย นั่นแหละ <coughs> ปีใหม่นี้ เราควรจะได้ อะไรใหม่ๆ ในชีวิตขึ้นเข้ามา ในชีวิตเรา คิดดีทำดี ที่มีความสุข นั่นแหละ สิ่งใดที่ว่า ดี ในทางโลกทางธรรม ทางธรรมก็ไม่ผิด นั่นแหละ ถือว่าเป็นมงคลดี สว่างดี เลิกดีมงคลดี สว่างดี ทีนี้ก็ เที่ยวก็พอหอมปากหอมคอ อาจะไปเที่ยว หลายๆชั่วโมง ไม่มั่วสุมกัน มันก็ติดโรค แต่ในวัดเห็นไหม ทุกวัดไม่มี โรคเกโรคนี้ไม่เข้าไป เนี่ยแต่บาร์ครับเปิดเดียวเดียว มันก็เข้ามา มันแปลกมาก เพราะฉะนั้น เราควรจะ เข้าวัดด้วย อย่าไปเข้า สังคม มันมันมั่วสุมกันมาก เนี่ย พอเมาขึ้นมาแล้วก็ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร ทีนี้ก็ ทุกข์สินะ ทุกข์ใครอ่ะทุกข์รัฐบาล ทุกข์ครอบครัวทุกข์ พ่อแม่พี่น้อง ไปหมด เนี่ยจึงว่า ความสุขของเรา เนี่ย ที่ย้ายมันเกินขอบเขต เที่ยวก็พอดี นั่นแหละ เมาพอดีเนี่ย มันไม่มันไม่ค่อยพอดี มันเลย นั่นแหละ ที่ว่า ถ้าไม่ยุ่งเลยยิ่งดี ของมึนเมาใช่ไหม รักษาศีล ห้า มันไม่สนุกเลยนั่นน่ะ ทีนี้ก็ ท่องเที่ยวกันก็ไม่เป็นไร แต่ทีนี้เมา มันก็เลย อ่ามันแทรก แทรกเป็นแทรกตาย พอเมาขึ้นมา มันก็ หาเรื่อง เข้ามาใส่ตัว เพราะฉะนั้น เราชาวไทยจะต้องมี การให้อภัยกัน มันไม่เจ็บมาก มันไม่ถึงขนาดต้องต่อยกันตีกัน ฆ่ากัน นี่แหละเอาไปให้กัน นี่แหละทางพระต้องเอาไว้ด้วย เพราะไม่งั้น มันก็ไม่มีความสุขเลย ในชีวิตของ พวกเรา เพราะฉะนั้น สมาธิเนี่ยอย่างน้อย ทำกันทุกวัน นึกถึงทีไรก็ คิดได้ก็ หายใจเข้าหายใจออกเนี่ย มันมันไม่นึกเรื่องอื่น มันก็เป็นบุญทั้งทั้งวัน นั่นนะ เราเราคิดมาก แล้วก็ให้มัน ว่างบ้างให้ใจมันว่าง สมาธิเนี่ยมันทำใจว่าง ลมหายใจเข้าออก อยู่ในตัวเราเนี่ย มันจะได้เข้าไปหาความว่างมา ไม่งั้นมันวุ่นวุ่นวุ่น แล้วก็กลายเป็นจิตเวช โรคโอดควร มากันเยอะแยะหมด นี่ โรคหัวใจโรค สมองฟอ อะไรต่ออะไรหลงลืม มามันได้เยอะ นี่แหละเพราะเรา ไม่ได้ปลูกฝัง ไว้ในจิตใจ ลมหายใจเราเป็นสื่อกลาง นะ หายใจเข้าหายใจออกรู้ ทำใจว่างๆ สิบนาทียี่สิบนาทีก็ เป็นบุญของเรา นั่นนะเห็นไหม ทำบุญง่ายๆทำบุญใกล้ตัว ทีนี้ ทำบุญข้างนอกอ่ะ มันก็ยังไม่เกิดปัญญา ทีนี้ต้อง อ ให้เกิดปัญญาต้อง มีภาวนา คือมาในใจเรา นั่นน่ะเห็นไหม ปีใหม่นี้ เราไม่ควรจะเอา ของมึนเมาเข้ามาในบ้าน นั่นน่ะเห็นไหม กินได้แต่ไม่เมา มันจะได้ยังไง มันกินเลยกันหมด ทีนี้ก็ตีกันทีนะ ยกพวกตีกันอะไรต่ออะไร มันไม่ใช่ สังคมของพุทธเจ้าแล้ว มันสังคมของคนป่าเถื่อน นั่นแหละพุทธเจ้า มีแต่สอนให้เมตตากัน มีแต่สอนให้รักใคร่ ไปทางไหนก็ มีความสุขใช่ไหม ทีนี้ก็เห็นไหม ใหญ่ยังไง ใหญ่โตยังไงก็ไม่พ้น คุกตารางเห็นไหม นั่นน่ะ พอโดนยิงเข้ามา เจ็บจนตายนั่นน่ะ บางทีก็ตายเลย แล้วพ่อแม่ อยู่กับใครอ่ะ ลูกสมัยนี้ก็น้อย นั่นน่ะ อ่า บางทีก็ล้มเหลวหมด บางทีมีลูกคนเดียวอ่ะ อ่าไปเที่ยวบาร์เที่ยวคลับกันดึกๆก็ไฟไหม้อ่ะตอนนั้นน่ะ รถเอ๊จอดเป็นเดือนเดือนมันก็ไม่มาเอากัน ที่ไหนได้ เพราะพ่อแม่มีลูกคนเดียว พ่อแม่ก็แก่แล้ว มันไม่มีใครมาเอาแล้ว นั่นน่ะเห็นไหม รถหรูๆทั้งนั้นน่ะ นั่นน่ะเห็นไหม ไม่รู้จัก ยี่สิบสามสิบคันเนี่ย นั่นน่ะเห็นไหม มัน เกิดมานี่ เหมือนว่า อพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงหรือว่ากินพอเพียง มันยังไม่เท่าไหร่ ทีนี้มันเกินไป มัน ตีสามตีสี่ยังไม่อยากจะกลับบ้าน เนี่ยมันก็เลย ไฟไหม้ ไฟไหม้โรงแรมใช่ไหม ออกกันไม่ได้ตายตายย่างย่างสด นั่นเห็นไหมแล้วมันได้อะไรไปอ่ะ ปริญญาไฟไหม้หมด ใช่ไหมแทนที่จะได้ ช่วยบ้านเมืองได้ มันก็หมดไป นี่แหละไม่ได้อะไร ทีนี้เราเชื่อไว้บ้าง ว่าต่อบุญ เกิดมาเพื่อสร้างบุญ ต่อบุญ ลิงข้างบางชะนีเนี่ย มันก็เสียใจพอมันไปเป็น ลิงข้างบางชะนีแล้ว เหมือนว่า แก้ตัวไม่ได้แล้ว ทีนี้เรายังไม่ทันไป แต่เราจะ สะสมให้ไปทางนั้น ไปเป็นสัตว์ไปเป็นหมู่สัตว์ เนี่ยลำบากเห็นไหม เพราะฉะนั้นพระน่ะไม่ได้ ไม่ได้อะไรหรอกแต่ก็สงสารว่า เกิดมาเนี่ย ให้ช่วยพ่อแม่ พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก ลูกกตัญญูก็เชื่อพ่อแม่ ก็ช่วยได้ ทีนี้ไม่กตัญญูก็นึก นึกแต่อยู่แต่ข้างนอก นึกอยู่กับแก้วกับขวดจนเองก็ มันก็นึกว่าเกิดมาแล้ว ใช้เสพสุขให้ ให้มากๆ เจ้าชู้ให้มากๆ กินเหล้าให้มากๆ นั่นแหละ จะเมาให้มากๆ อะไรต่ออะไร ที่ไหนได้ พอลุงคนนี้ พอเลิก มานั่งกรรมฐาน บ้านก็มีอยู่ ไม่ต้องเช่าเขา อะไรต่ออะไร เนี่ยลูกหลานก็เป็นปึกแผ่น เพราะ กลับตัว นั่นน่ะ พวกเรากลับต้องกันหนุ่มๆดีนะ หนุ่มๆ เห็นไหม บางคน คิดว่างวดเนี้ยจะไปเลี้ยงเพื่อน ห้าพันหรือหมื่น ทีนี้ เลี้ยงไปเลี้ยงไป คิดขึ้นมาได้ เออ เอาไอ้ไอ้ไอ้ที่จะเลี้ยงเพื่อนเนี่ย เอาไปใส่ปี๊บไว้ ใส่ปี๊บไว้ ทีนี้ก็ ไปเลี้ยงมั่ง ไม่เลี้ยงมั่ง ทีนี้ก็นานๆเปิดทิ้งเต็มปี๊บนั่นน่ะ เห็นไหม มัน ตามน้ำพริกละลายแม่น้ำหมดนั่นน่ะ เห็นไหม ทีนี้ก็เลยรู้จัก ถือศีลรู้จักภาวนา ก็ยังดี ยังคิดได้ บางคนเนี่ย เห็นไหม อ่า ว่ามีผัวให้ไปซื้อ บุหรี่มาสูบ อ่า ให้ไปซื้อเหล้ามา ทีนี้เมีย เอาไปซื้อปลามา ปลามา เป็นโลโล ก็มาดูดู ก็เออดีเนาะ ไม่ได้ซื้อ เหล้ายาบุหรี่อะไร ทีนี้ เออผัวคิดได้ทีหลัง ว่าถ้าเราไม่ ไม่ไป หมดกับพวกนี้ เราก็ยังช่วยชีวิต สัตว์ได้เรื่อยๆเลย ก็เลย ก็เลยคิดขึ้นได้ ก็เลย หันมา ปล่อยปลาปล่อยสัตว์ หันมาภาวนา เนี่ยเห็นไหมบางคน เหล้า เหล้ายา มันไม่มีวิตามิน อ่า กินแล้วมันมีแต่ให้โทษอย่างเดียว สะสมไม่ดี พออายุมาก เป็นมะลงมะเร็ง เป็นถงลุมปองก็มี อะไรต่ออะไร ทีนี้ก็เลย เออ คิดได้อย่างเงี้ย ก็เลยเลิกได้เห็นไหม บางคน ถ้าเราสนุกสนาน เราก็ควรจะ ใส่ออมสินไป ใช้ไปขนาดเนี้ย เราก็ใส่ออมสินไว้ เท่านี้เท่ากัน เราก็ นานๆมาเปิดดูก็แล้วกัน นั่นนะ ทีนี้ถ้าไม่งั้น มันก็ใช้หมด ไม่ได้เก็บเอาไว้ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม ไม่มีใครจะช่วยบางคน เห็นไหมบางคน ไม่มีตังค์ซื้อโลง มันโรคภัยมันไม่หาย มันรักษาไปจนตายหมด หมดทุนหมดตัว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่าประมาท อยู่ในโลก มนุษย์เนี่ย คนมันมากเข้า แต่คนก็มีภาระกันดังนั้นเลย นั่นแหละ คนที่รู้จัก รู้จักจ่ายรู้จักใจรู้จักสอย คนจีนบอกว่า เงินเนี่ยมีส้วมเก่า อยู่ข้างนอกเนี่ยเดินเป็นทางไหน มีมันเงินทางนั้น แต่เราจะมีปัญญา เอาเงินนั้นมาใช้ได้ไหม นั่นน่ะเห็นไหม ทีนี้ลูกก็ ลูกพอโตขึ้นมาก็ไป แบกกระสอบข้าวสาร ไปรับจ้างลงสี ไปเป็นจับกังอยู่สี่ห้าปี เฮ้ยมันไม่ใช่งานของผู้หญิง งานของผู้หญิงต้องเย็บปักถักร้อย ทีนี้ก็เลย ไปเรียนตัดเสื้อผ้า พอเรียนจบเพื่อนเพื่อนก็ ชวนไปขายผ้าม่าน เห็นไหมผ้าม่านสมัยกรุงเทพ เจริญใหม่ๆเตี้ยรู้ว่า ลูกสาวจะไปตั้งตัวก็ให้เลย เจ็ดหมื่นนั่นนะสมัยโบราณ เตี้ยเก็บไว้ เตี้ยมีเงินเยอะใส่ตุ่ม ไว้ที่ถุนบ้าน กิน กินประหยัดเห็นไหม กินแต่ ต้นกระเทียมผัด ก็ใครก็ไม่อยากให้เข้าบ้าน เหม็นปากเด็กๆว่า ทีนี้ก็ ไปเล่นล้อต๊อก เด็กๆก็เลย ตังมัน ตกไปล่องกระดาน ก็อยากได้คืนก็ งัดกระดาน ที่ไหนได้ไปเห็น ตาเตี้ยซ่อนไว้ สี่ห้าตุ่ม เห็นไหม คนจีน ค้าขาย กินอดกินอยาก พอลูก ตั้งตัว ให้เลย เจ็ดหมื่น มาขายผ้าม่าน ทำไปทำมา เงินสี่ห้าร้อยล้าน ไม่ต้องไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินเลย นั่นน่ะเห็นไหม บริหารเองผู้หญิงนะ บริหาร เป็นวิศวะเป็นอะไร ได้หมดเห็นไหม นั่นน่ะ เพราะว่าวิศวะ ในในตัวในใจ วิศวะ ค้าขายมาต้องกับเด็กๆหรือว่าลำบากมาต้องกับเด็กๆสู้ทนอดทน เนี่ย ครอบครัวก็มีความสุข พ่อแม่ก็มีความสุข ถ้า เที่ยวกันอย่างเดียว แล้วก็เอา เอาแต่เรื่องเข้าบ้าน พกปืนไปมั่ง มีดไปมั่ง ก็นึกว่า นี่แหละตัว เจริญของของคน วัยรุ่น พอพอไปยิงกันเข้า ก็ทำให้เสียเงินเสียทอง ฆ่าเขาตายกันก็ ลำบาก เห็นไหม ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นนะ บ้านเมืองเขาไม่ได้ไปทำอย่างนั้น เนี่ยมาวัดเห็นไหมนกหนู นกหนูก็ได้ยิน เป็นธรรมชาติเข้าวัด มีป่าไม้เยอะๆ เนี่ย มีความสุขเพลิดเพลิน ไม่ต้อง ไปดูโขนหนังซะจนเกินไป เราก็ไปเอาอย่างโขนหนังก็ไม่ได้ นั่นมันยิงกันไม่ตายสักที ถ้าตายมันคงไม่มากล้าแสดง นั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนั้นเรื่องนี้มาอีกแล้ว มันก็ไม่ตายกันสักที ไม่เจ็บกันสักทีนั่นน่ะ เห็นไหมมันสมมุติมันหลอกหลอก เราเราดูหอมปากหอมคอพอ เราไม่ได้หลงไปเอา ตัวอย่างของคนหนังมา ที่ป้นกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้น บ้านเมืองเราจะได้เป็นสุข อยู่เย็นเป็นสุข โรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่ค่อยมีนะ การกตัญญูกับพ่อแม่ รักพ่อรักแม่ นั่นน่ะ อย่าไปเที่ยวมันมาก อย่าไปเที่ยวมันดึก ตีสองตีสามยังไม่กลับบ้าน มันผิดประเภทแล้ว นั่นน่ะ ทุ่มสองทุ่มเราก็เลิกแล้ว เราก็หันกลับบ้านเนอะ นอนเนอะ พรุ่งนี้จะได้มีงานทำต่อ ใช่ไหม จะเที่ยวกันทุกวันทุกวัน อ่าแล้วมันจะมีเงินที่ไหน ทีนี้ก็ ขอแต่พ่อแม่ก็ไม่ได้เห็นไหม อ่าเมื่อน่ะ นี่นี่ สมัยโบราณนะ ลูกเศรษฐี ชักชวนกันกินเหล้า พ่อแม่ตายหมดแล้ว ก็ชักชวนกันกินเหล้าจนติด หมด เงิน จะพ่อแม่ให้ไว้ก็หมด เลี้ยงเพื่อนหมด ทีนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไร ก็ พอตายไปแล้วไปตกในอบายไง ทุสานาโสนะ เปรตสี่ตนนะ มันขึ้นมาจาก ขุมนรกมันก็ พูดว่าทุสานาโสเนี่ย มันอยู่ในนรกเนี่ย มันลำบากเหลือเกิน นั่นแหละเห็นไหม จมไป พอพูดได้คำเดียว นั่นน่ะ ทีนี้ก็ เปรต ที่บอกว่าลำบากเหลือเกิน มาบ่นบ่นให้มัน เข้าฝันเนี่ย ทีนี้ก็เลย อ๋อมันเป็นเสียงของเปรต ที่ไป ตกนรก ลูกเศรษฐี ชักชวนกัน มึนเมาอะไรต่ออะไรกัน ไม่ได้ทำอะไร นั่นนะสมบัติก็หมด บุญทานก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำ พุทโธก็ไม่ได้ไม่ได้มี ในจิตในใจ แล้วมันจะมีอะไรได้ เพราะฉะนั้นนะ เรารักตัว กลัวบาปนั่นนะ นั่นแหละพระธรรมนี้มีคุณ มนุนผล มีเป็นมงคลดลผู้เสก ยังไพศาล ให้ประสบพกสุข ทุกวันวาน แม้หมู่พาลจะต้องหนีผู้มีธรรม นั่นน่ะ อันคนโง่ สะสมบ่มบาปบ่อย ทำไปทีละน้อย ทำไป ก็ได้ ก็มีผลนะ มีผลบาปไปสิ แม้ตุ่มน้ำ รองรับสายชน ย่อมเต็มล้นด้วยอุทก ที่ตกลง นั่นน่ะเราสะสม บาปบ่อยๆ มันก็เป็นได้ นั่นน่ะ มันบั่นทอน ตอนยังเป็นมนุษย์ก็บั่นทอน จิตใจ พอไปนรก มันหมกไหมอยู่ เป็นพุทธพุทธันดรก็ว่าได้ นั่นน่ะเราไม่ได้ว่าเองเนาะ เนี่ยที่พระอรหันต์ท่านไปเห็นมา ท่านก็พูดให้ฟัง นั่นน่ะเล็กๆน้อยๆ เพราะฉะนั้น บุญกุศลเนี่ย ขอให้เรา ชาวพุทธอย่าไปประมาท อย่าประอย่า ดูหมิ่นเงินน้อยไง นั่นน่ะ เก็บเล็กผสมน้อยไว้ดีกว่า ใช้หมดใช่ไหม เมื่อยามมีทุกข์จะไปหาใครอ่ะ นั่นน่ะเราไม่ได้เก็บเอาไว้เลย เพราะฉะนั้น คนโบราณ ลำบาก มาเก็ตเนี่ย เหมือนเจ้าภาคอีสานบอกว่า ถ้าข้าวใหม่ มามาข้าวยุง ข้าวเก่าค่อยขาย ถ้าไม่งั้นเดี๋ยว ข้าวใหม่ไม่ได้ ข้าวไก่ข้าวเก่าก็ขายหมด ไม่ได้อด ลำบากเห็นไหม คนคนโบราณ เดี๋ยวนี้ มีเกษตรของในหลวง ทำกัน ทำนาสองครั้งก็ดี หรือว่า เชื่อพระราชาก็ ทำ ทำมาต้นไม้เยอะๆปลูกไว้ทุกชนิด ในในสวนเรา ทำนาน้อยหน่อยเอาไว้กินก็ยังได้ ทำไปทำมาลุงพลนะ รวยเลย เห็นไหมคนต้องมาดูงาน มีที่แปดไร่ มีผักทุกชนิดเหมือนกัน มีไม้ใหญ่ ไม้น้อย ขายได้หมดเห็นไหม นั่นน่ะเอาล้อมรั้วด้วยไม้ลวก ไอเนี่ยมันจะบ้าพันล้าน ตอนตอนหนุ่มๆเขาก็ว่ากัน พอตอนหลังอายุ หกสิบแล้ว ลุงพลสบายทุกวันเนี่ย ส่งลูกจบปริญญาหมด สี่คนไม่ติดหนี้ธกสเลย นั่นน่ะ เห็นไหม เพราะฉะนั้น ขอให้ เอาตามอย่าง ศาสตร์พระราชา อย่าไปดูถูกพระราชา ว่า ไม่ทันสมัย นี่แหละทันสมัยอย่างเดียว แต่ไม่ได้สะสม พืชผลผักผลไม้ เงินทองไม่สะสมไว้มั่ง จะจะ มันเป็น ทีหลังไง ถ้าเป็นมะเร็ง เป็นเนื้องอกสมอง เดินไม่ได้ เนี่ยมีแต่ทุกข์ทางนั้นบางคน ถ้ามันมาเขาแล้วหายก็ยากเห็นไหมเป็นจิตเวช เนี่ยเห็นไหม ลำบากกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้น ขอให้มี ชาวไทยของเรา ทุกทุกทุกภาค ทั่วโลกนั่นแหละเขาเอา พอศาสตร์พระราชาไปใช้เขาก็มีความสุขนะ ทุกท่านทุกคน มีความสุขความสุข พระราชามหากษัตริย์ก็ดี ขอให้ท่านมี เสวย สมบัติด้วย ความ ไม่มี โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน สมเด็จพระบรมราชินีก็ดี ขอให้ท่านมีเกษมสำราญมีอายุ ยิ่งยืนนานพระพันปีหลวงก็ดี หรือว่าพระบรมสานุวงศ์ แม้กระทั่งชาวโลกทั่วโลกขอให้มีความสุขไวๆ ให้โรคภัยไข้เจ็บปราศจาก หายไปไวๆด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ